โย่มาเจอกันครับ อันนี้ขี้หู เข้าข่ายกึ่งเปียกกึ่งแฉะไหมเนี่ย เข้าข่ายขี้หูเปียกแฉะนะครับ เห็นไหมเห็นไหม เราก็ใช้วิธีเดิมนะครับแซะแล้วงัด เห็นไหมเห็นไหม แซะไปแล้วก็งัดอย่างเดียวครับใช้ด้านหลังนะครับใช้ด้านหลังของไอ้ที่ควักนะครับไม่ใช่ใช้ด้านหน้า ใช้แบบนี้ครับลูกค้าจะไม่เจ็บ และเวลาเกาก็เพลินมากเลยครับเพราะว่า แต่อย่าลืมปัดคมของไอ้เครื่องมือก่อนนะครับ โอ้ยมดว่ะมดมาจากไหนเนี่ย เฮ้ยมด โอ้แม่โอ้แม่ โอเคโอเค โอเค ตอนนี้เราก็จะมาล้างกันแล้วนะครับ ตัวด้านในเนี่ย เอียงไว้เอียงไว้ ตัวด้านในไม่ได้มี ขี้หูเท่าไหร่นะครับ มีแต่ด้านนอกกับตรงกลาง พอใช้น้ำยาละลายขี้หูไปเดี๋ยวก็หายหมดแล้ว อ๋อ ก็ผมก็แคะหูไปแล้วก็เปิดทีวี ดูแบดมินตันคู่ผู้หญิง ตีกับของจีนรอบรองนะเขาจะตีกับคู่หญิงของเกาหลีใต้ คู่หญิงจีนก็น่าจะชนะได้แบบไม่ยากเย็นนะครับเพราะว่านอกจากจะเก่งและมีฝีมือแล้วก็ยัง เล่นสงครามจิตวิทยาตลอดตีไปยิ้มไปตีไปยิ้มไปอ่ะ คนตัวเล็กนั้นเก่งมากเลยของหญิงคู่จีนเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดจะเข้าไปชิงกับอินโดนีเซีย ส่วนในเน็ตเนี่ยผมนั่งดูไอ้ แข่ง BMX ผู้ชายกับผู้หญิง ครั้งแรกดูผู้หญิงจบแล้วแต่พอดีลูกค้ามาก็เลยมานั่งดู เปิดทิ้งไว้ดูผู้ชายแล้วก็ดูวอลเลย์บอลของไอ้ สหรัฐอเมริกากำลังตีกับ อิตาลีอยู่ ซึ่งเป็นวอลเลย์บอลผู้หญิงนะครับ วอลเลย์บอลผู้ชายเนี่ยผมไม่ค่อยได้ดูมันดูไม่ทันมันตบกันเร็วเกิน ปุ้มปั๊มปุ้มปั๊มปุ๊บหายแซบเลย ตอนนี้เราจะเน้นไปที่ด้านในนะครับทำให้อันเล็ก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 หน่อย เดี๋ยวก่อน ตอนทำอันเล็กเดี๋ยวผมขยับมุมกล้องก่อน เพราะว่าจะมีแฟนคลับบางกลุ่มชอบตอนที่พันสำลีและมุมกล้อง อันนี้ก็ขอใช้มุมกล้องนี้ละกัน ชอบกันมา นี่ ข้างในมีขี้หูเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวครั้งที่สองครั้งที่สามนี่ก็น่าจะเกลี้ยงอะตรงขอบแก้วหูนี่ โอเค ตอนนี้เราก็ดู ไว้นะ เห็นไหมทำเรียวเล็ก แล้วก็ ปั่นเข้าไปข้างในเลย ตอนนี้ปลายสำลีก็จะไปอยู่ขอบแก้วหูแล้วก็แก้วหูเลยนะครับ ตอนนี้ผมพยายามเน้นมาที่ตรงกลางแล้วนะครับ บิดมาตรงกลางบิดมาตรงโคนแล้ว ได้ไหม โอ้แม่ น่าจะสะอาดหมดแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะแค่ปั่นเล่นๆกันเฉยๆเดี๋ยวเราจะไปข้างโน้นกัน โอ้ลมแรงครับแต่ว่าไม่มีแววฝนตกแต่ว่าลมข้างนอกแรงมาก แล้วอากาศตอนนี้ก็ร้อน เปิดแอร์อุณหภูมิไปตั้ง21หรือ20ก็ไม่รู้ ยังไม่11โมงเลยอากาศเริ่มร้อนแล้วนะครับ มิน่าล่ะที่โตเกียวมันถึงว่าร้อนตับแตกกันนะ นักกีฬาไทยคนหนึ่งบอกว่าร้อนตอนซ้อมมาไม่ได้ซ้อมแบบนี้ ซ้อมมาแบบไม่ร้อน แล้วก็มาเจอร้อนก็เลยทำสถิติไม่ดี ซึ่ง ผมจะพูดไงดีอ่ะ มันเป็นข้ออ้างนะครับมันเป็นข้ออ้าง คือแพ้ก็คือแพ้ครับไม่ต้องอ้างหรอกครับว่ามันร้อนไม่ร้อน มันก็แข่งสนามเดียวกันคนอื่นเขายังแข่งชนะ ทำไมเขาไม่บอกว่าเพราะอากาศร้อนเขาหรอชนะแล้ว มันข้ออ้างครับ คือนักกีฬาลักษณะนี้คือก็จะพัฒนาต่อยากครับ เพราะว่ามัวแต่โทษอย่างอื่นไม่โทษตัวเองว่าตัวเองเก่งไม่พอ มาดูกันต่อ ข้างนี้ก็ยังเป็นเปียกแฉะเหมือนเดิมนะครับค่อยๆค่อยๆแสะแล้วงัดขึ้นมานะครับ แต่ไม่เยอะเท่าข้างโน้นครับแต่ก็มีอยู่เห็นไหม เดเดเด เดเดเด โอ้ตรงนี้ก็มีอ่ะ โอ้แม่ โอ้ข้างนี้มีนิดเดียวเองครับ มีสองก้อนน้อยๆเดี๋ยวผมจะดูข้างในมีไหม มองจากมุมนี้ ผมลดแสงลงมาเห็นแสงแล้ว ไม่มีแล้วเดี๋ยวเราล้างกันเลยดีกว่าเราล้างกันแล้ว มาดูตอนล้างกันดีกว่า วอลเลย์บอลก็กำลังมันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เกาเล่นๆอยู่นะครับ แบดมินตันจีนก็ไปไกลแล้วครับ ความเก่งนี่คู่จีนนี่เหนือกว่าเกาหลีเยอะเลยนะครับ แต่ถ้าความสวยน่ารักนี่ผมยกให้คู่เกาหลีเลยนะครับ เกี่ยวไหมเนี่ย โชคดีนะในโอลิมปิกไม่มีผมเป็นกรรมการไม่งั้นผมให้จีนทั้งคู่นี่แพ้ฟาวเพราะไม่สวยแล้วนะครับ เกี่ยวไหมเนี่ย มา เสียดายเมื่อวานน่ะน้องเมย์อ่ะ ผมเผลอไปเชียร์น้องเมย์เข้าแพ้เลย แล้วเมื่อวานเนี่ยทั้งวันอ่ะผมเชียร์ คู่ไหนคู่นั้นแพ้หมดเลยอ่ะ วันนี้ผมก็เลยเริ่มต้นที่เชียร์ใหม่วันนี้มาเชียร์คู่จีนคิดว่าถ้าแพ้นี่ก็เวอร์แล้วคงไม่น่าแพ้ครับ เพราะตอนนี้นำไปแล้ว20-15เหลือแค่ลูกเดียวก็จะเข้าชิงกับอินโดแล้ว ส่วนวอลเลย์บอลนี่ผมเชียร์ไอตัวอเมริกัน ส่วน EBMX ผู้หญิงเนี่ยผมเชียร์อเมริกันผู้หญิงนั่นเอ้ยมันก็ชนะจริงๆว่ะแต่ผู้ชายเลยไม่ได้เชียร์ใครเลยเพราะว่ายังไม่ได้เห็นฝีมือ อ้าวผู้หญิงชนะไปแล้วแบดมินตันคู่หญิงเข้าชิงกับอินโดนีเซียแล้ว ส่วนวอลเลย์บอลก็ยังตีกันอยู่นะครับ ชอบดูวอลเลย์บอลผู้หญิงเนี่ยตรงที่มันแรลลี่กันเนี่ยครับแล้วก็อีกอย่าง หุ่นรูปร่างเขาสวยอะ เกี่ยวเปล่าไม่รู้ว่าผมตัวเตี้ยผมก็เลยชอบผู้หญิงดูผู้หญิงตัวสูงเพื่อลดปมด้อยครับผมไม่รู้ <laughs> คงไม่เกี่ยวมั้ง เฮ้ยอีบอส แกปรับแอร์ลงมาอีกทีดิ กดตรงกลางอ่ะ โคตรร้อนเลยอ่ะ กด19เลยก็ได้ เหมือนแบบผู้ว่าจังหวัดเอาแบบพระอาทิตย์มาจ่อข้างหลังเลยอ่ะโคตรร้อนเลยอ่ะ มุมนี้ชอบกันไหม แซบตอนนี้แก้วหูไปแล้ว ตอนนี้ก็เน้นๆที่ทู เห็นไหมข้างนี้ไม่ค่อยมีขี้หูเหลืองๆแบบข้างนู้นนะครับ ข้างนู้นนะเพียบเลย แต่ผมก็ยังใช้สำลีพันเรียวเล็กอยู่นะครับ พยายามจะให้มันเรียวเล็กเพราะว่าหูค่อนข้างมาทางเล็กแต่ว่าไม่ใช่เล็กแบบ ไอ้หูที่เคยเจอไปนะครับแต่ว่าถือว่าเล็กอยู่ แล้วก็ผมก็จะทำปลายสำลียาวๆแล้วก็ปลายสำลีเนี่ยครับ ไปโดนที่แก้วหู ตอนนี้พอปั่นโดนแก้วหูเนี่ยลูกค้ากี่คนกี่คนก็เสียวกันหมดนะครับ คนที่แคะครั้งแรกนี่จะสะดุ้งเลยนะครับเพราะตอนที่โดนแก้วหูแล้วตกใจมากก็จะดึงหูหนีกัน พอผมอธิบายเขาก็ค่อยๆแบบตอนนี้ก็คือไม่มีปัญหาละ แต่ก็จะสะดุ้งทุกครั้งที่มันไปโดน มา ส่วนลูกค้าที่เคยแล้วไม่มีปัญหาครับ นอนนิ่งๆให้แคะกันอย่างมัน ป่ะจบ อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมถ่ายอีนี่ให้ดูก่อน ขี้หู รวมขี้หู เพราะว่า แฟนคลับอยากเห็นรวมขี้หู นี่ไงเห็นไหม เนี่ย ตัวก้อนเนี้ยมันเป็นที่จากด้านซ้ายด้านขวามีอยู่แค่3ติ่งเนี่ยครับด้านซ้ายมี4ติ่งเห็นไหม เอาละจบเจอกันคลิปหน้า